โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ได้ไปอยู่กันในเกมอ่า On my own อัดก็อัดผิดอัดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไปเริ่มเกมกันเลย ไม่พูดเร็วไปไหน เออจะไป setting ก่อนเออก็ไม่มีอะไรนี่ก็รีเกมไปเลยนะครับเอาเอาตัวนี้แหละ มันขึ้นไหมกดกดไปเลยนี่แหละเออ จะเรื่องมากทำไมล่ะ อืมเดินมาเจอบ้านเอ้ยไม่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 มันต้องเรียกว่ากระท่อมไม่ใช่บ้าน อ๋อมีช้อนด้วย เดี๋ยวก่อน เอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย มี energy แล้วก็ ความหิวด้วยนะครับ มีความเหนื่อยและความหิว อ๋อ มีกระเป๋าด้วยอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวค่ะ เราเดินมั่วๆเข้าบ้านเฉยวะ เอ๊ะเดี๋ยวมีกล่องนี่วะ ในกล่องก็ไม่รู้ว่ามีอะไร what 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 the fuck what อะไรเนี่ยเมื่อกี้ โอเคเอากล่องมาก่อน จะไม่มีอะไรแล้วนะ มีอะไรอีกไหมเอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวมันคือ อ๋อ แล้วขึ้นบนเขาได้ด้วยเดี๋ยวอะไรเนี่ย มันมีการตกปลา มีการตั้ง เดี๋ยวนะให้มันตั้งแคมป์นี่วะ เอ้ยยิงสัตว์ได้ด้วยมีหมีด้วยวะ เออไม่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 เอาก่อนไม่เอาก่อน อืม เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่เราอยู่ตรงนี้ ให้ผมจะลองไปตรงนี้ดูนะครับ โอเค เออ เดี๋ยวนะอะไรเสียตังค์ว้าว ไม่ไปแล้วแค่เสียตังค์ โอเคเราออกไปจากที่นี่กันก่อน มาดูก่อนนะครับว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง อืม มีกระต่ายแล้ววิ่งลงหลุมไปแล้ว นี่อะไรเก็บได้ไหม เก็บยังไงคลิก อ๋อโอเคคลิก มันคืออะไรอะสีแดงๆอ๋อ ราสเบอร์รี่เดี๋ยว ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะนั่น ก็เป็นแบบ ไอ้ พวก เบอร์รี่นั่นแหละครับ เดี๋ยว มันเป็นเชอร์รี่อ่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะ นี่ไงได้มาสองอันแล้วเดี๋ยวนะ ทั้งต้นมึงเก็บได้สองอันเนี่ยนะ ว้าว ดีมากเลยนะครับเกมนี้ มีสัตว์เยอะแยะมากมายกับในป่านี้และนี่อะไรอีกเนี่ย จะเป็นเบอร์รี่อีกหรือเปล่า เบอร์รี่สีแดงเนี่ย อ้าวไม่ใช่ก็ทิ้งไปเลยถ้าไม่ใช่ ถ้าเราหิวสามารถกินได้ด้วย ก็ตาม tutorial นะครับที่เขาสอนมา แล้วกระเป๋ามันยังอยู่นิดเดียวเนี่ย จะเก็บอะไรได้เยอะหรือเปล่า แล้วนี่คืออะไรทอนไม้เหรอ ไม่มันคืออะไรขอนไม้หรืออะไร อ๋อ โอเค รู้เรื่อง มีจดหมายด้วย รู้สึกว่าจะเป็นการสอนนะครับ อะไรอะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ย ที่ดักจัดทุยที่ ที่ดักสัตว์เหรอ น่าจะใช่นะครับ โอ้รู้สึกว่าเมื่อกี้ยังจะมีเยอะด้วย ของในนี้อะไร เก็บมาก่อนโอ้นี่ไงที่ดักสัตว์ใช่หรือเปล่าใช่น่าจะใช่ แล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ คืออะไร แซลมอน ไม่ใช่ ไม่รู้ทิ้งไปก่อน ไม่รู้ว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะครับ นี่จะเป็น จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยังงงอยู่กับเกมนี้นะครับมันเป็นเกมแนวแบบพิกเซลอ่ะก็ดูไม่ออกหรอกว่ามันเป็นอะไร เอาเชียบเอ้ยนี่ไงยังอีกกล่องนึงเพิ่งเห็นนะเนี่ย มีอะไรนี่ไงจดหมาย อ๋อ ดูแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็น ถอยวิธีการจุดไฟหรือเปล่าไม่รู้อ๋อนี่ไงที่เราได้มา มันมีตั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ โอ้มีเยอะ ขี้เกียจนับอ่ะ เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างเก็บมาก่อน มีธนูแล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อไม่รู้อะ แล้วถ้ามันมีขวานให้ ด้านซ้ายบน เห็นไหมคลิกได้ด้วยใช่ เปลี่ยนของได้ด้วย อืม ถ้างั้น อ๋อ โอเค มันวางแบบนี้ได้เลยนี่ งั้นผมจะวางตรงรูตรงนี้รูอะไรวะ อ๋อ รูกระต่ายน่าจะใช่นะ วางไว้ก่อน แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้น่าจะเอาไว้คราฟของได้อื่นได้นะครับ นี่ครับซ้ายบนมีขวานก็น่าจะต้องตัดไม้ได้ ตัดยังไงอ่ะเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ คลิก โอ้ได้ไม้มาเต็มเลย เก็บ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  เก็บใส่กระเป๋าได้ มี stick ได้ stick stick นั่นไม่ใช่สติ๊ก เออแล้วนู่นไงกระต่ายออกมาจากหลุม แล้วผมไปวางหลุมผิดแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหนูเข้าไปอ้าว อ้าว มันไม่เก็บกระต่าย อ๋อโอเค กระต่ายมันน่าจะพังนะครับเมื่อกี้หรือว่าสัตว์อะไรไม่รู้มั้ง ดูของอยู่เลยว่ามันทำอะไรใช้ได้อะไรได้บ้าง ถ้าทำพังซะแล้วนี่ น่าจะไม่มีอะไรเยอะนะครับเกมนี้ อืม ของก็ไม่เยอะแล้วนี่อะไรเนี่ยเก็บได้ไหม เดี๋ยว เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อนั่นไง four four five ทุย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ไฟเอามา ทำอะไรอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดู how to play ก่อน อ๋อไม่นี่มันสอนวิธีการเล่น โอ้ โอ้โอเค ตอนเช้ายังจะหาอีกเนาะ โอเคน่าจะ มีอะไรเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไปเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย